เพราะการอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้เราแคบมาก เราแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคม ไสเราทำตัวของเราเอง เรามีปัญหา อยู่ๆ ได้ตัวเองกันเหรอ อาจารย์ชริฟ ชักอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในหลักอิสลามก็เลยบอกว่าคนนี้มีสามประเภท منهم مقتصد ومنهم ظالم لنفسه คนนี้บางคนนี่ศรัทธายากินเต็มเปี่ยมกับอัลลอฮ์ ไม่สงสัยใดทั้งสิ้นพี่น้องครับ แต่กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มลังเลนะ เขาเรียกว่า 50-50 50-50 ลังเลในความเชื่อของตัวเอง และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มนี้สงสัยอยู่ตลอดเวลา ไม่ชัดเจนในกะลิมาของตัวเองพี่น้องครับ ทีนี้วันนี้นะที่มันเราอยู่ยากพี่น้องครับ เนื่องจากว่าเรานี่มีศัตรูมาก พี่น้องนะ ที่อุลามะได้บอกว่าคนคนหนึ่งเกิดมาเนี่ย ที่เขาจะต้องเอาตัวให้รอดได้ถึงสี่ด้านด้วยกัน หนึ่งก็คือนัฟซูของตัวเอง ถ้าแพ้นัฟซู แพ้ตัวเอง แพ้กิเลส แพ้ตัณหา แพ้ความอยากได้ แพ้ความต้องการของตัวเอง จมเลยครับ ตอนนี้ที่มันพังกันอยู่ การใช้ชีวิตในครัวเรือนที่มันพังนี่เพราะเราตามอารมณ์ของเราเป็นหลัก ทีนี้อายะห์อัลกุรอานได้บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันมีลักษณะอย่างไร هو الذي بعث في الأميين رسولا อัลลอฮฺตะอาลาได้แต่งตั้งทูตคนหนึ่ง มาจากผู้ที่ไม่เคยศึกษาอะไรมาก่อน รอซูลา เป็นผู้ทำหน้าที่เป็นทูต يتلو عليهم آياته นำสารของอัลลอฮ์มาอ่านให้มนุษยชาติได้รับรู้ ويزكيهم นอกจากนั้นแล้วนบีมาขัดเกลา เขาเรียกมาตัซกียะห์ ทีนี้ปัจจุบันสังคมตอนนี้ไม่ได้ขาดเงินครับ ไม่ใช่ว่าอดอยากปากแห้ง ไม่ใช่ครับ วันนี้เราอยู่ในบ้านไม่ใช่เราอดนะ พี่น้องไปเปิดแลในตู้เย็นนะ เต็มหมดครับ ของกินนี่คือต้องคุยสัตว์อะ เนื้อก็บันยังไม่หมดทีครับ <laughs> มาชาอัลลอฮ์ แต่มันเอาเข้ามายัดเข้ามาในตู้เย็นนะ สารพัดไข่เค็มนี่เอามาไว้จนเน่าครับ ไม่ได้กิน อุ้ย ที่บอกว่าตอนปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจตก มันตกจริงแหละ แต่เราหาได้ตกไหม เพราะเราหากินเป็น พี่น้องอยู่ที่หน้าหินร่มนี่ถ้าอดนี่มันไม่ใช่ พอผมไปนอนอยู่ที่ฝายลุ่มธารพี่น้องครับ ตอนกลางคืนนี่เขาป่าลังเขียวครับ เขาเหวี่ยงแห ไม่อดกับหินร่มที่กุ้งตัวกับเขาขอมือครับ คุยคุยก็ถาแหล่หอยพี่น้องครับ บรรดาหอยต่างๆ อะ ทีนี้วันนี้สังคมเราไม่ได้ขาดเงิน สังคมเราไม่ได้อดนะครับ นู่นคนละครึ่งมาแล้ว อดเปลือ เป๋าตุงเป๋าตัง บางคนบอก "กูลืมลงทะเบียน" โละได้เมียนะ เมียว่าห้องนั้นได้เลยมากันได้ก็เดี๋ยวฉันจะไปกด <laughs> ตอนนี้ปวดหัวอยู่ครับ ทีนี้ไม่ได้อดครับพี่น้องครับ ทีนี้ที่มันขาดอยู่อะไร ويزكيهم ขาดการตัซกียะห์นี่พี่น้องครับ อีมานก็จริงพี่น้องครับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็จริง แต่ถ้าไม่ได้ตัซกียะห์ ไม่ได้ตัรบียะห์ ไม่ได้ตะดีบียะห์ อีมานก็รึงรังครับ นะ พออีมานก็รึงรัง อีมานมันจะต้องประกอบกับอิสลาม แล้วก็อิห์ซาน ต้องมันจะสมบูรณ์ มันรถมีแต่เครื่องไม่มีน้ำมัน มันไปไม่ได้ครับ ทีนี้วันนี้มันมีแต่อีมานอย่างเดียว มันเขาเรียกว่าอีมานล้นน่ะ มันรถนั้นน้ำมันถังแตกนั้น มันขับบนถนนไม่ได้ เขารังเกียจอะ แค่เพียงว่าเราทุกดินผ่านหมู่บ้านดอก หน้าดินจะหล่นตามซอยตามตรอกนี่ถูกด่าทันที ก็ว่าอะไรนี่เก็บไม่ได้ นี่วันนี้อีมานเราล้นถังมันก็ไม่ได้แล้ว มันจะถูกเก็บด้วยระบบตัซกียะห์ ก็เรียกฝึก قد أفلح من تزكى อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จคือผู้ที่ขัดเกลาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ พี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ แกจัดพัดลมให้นะ ตอนนี้อาจารย์ชริฟร้อนด้วย พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้อดครับ แต่เราแค่เพียงว่าเราไม่ได้รู้เป้าหมายที่เราจะไป พี่น้องที่รัก อันนี้คือปัญหา เราก็กุยเข้ามา กุยเข้ามาที่นี่ ฮารอมและฮาลาล ถูกหรือผิด ช่วงนี้เราไม่ได้แยกแยะจัด ขอให้ได้อย่างเดียวอะ أمن حلال وأمن حرام ที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทรงบอกว่า سيأتي على الناس زمان จะเกิดปรากฏการณ์แก่มนุษย์ยุคหนึ่ง لا يبالي بما أخذ المال มนุษย์จะไม่ใส่ใจเลยว่าเงินจะได้มาอย่างไร พี่น้องครับ أمن حلال أمن حرام เงินนี้จะเป็นเงินถูกหรือเงินผิด เงินร้อนหรือเงินเทาอะ ตอนนี้พี่น้องครับ แม้แต่ต่างศาสนิกเขาก็ไม่ยอมรับนะ เงินมาโดยไม่ถูกต้องอะ เข้าออกทั่วประเทศเลย แต่ก่อนลูกหลานเราจะเจออะไรนะ ที่มันอย่างบอกเมื่อกี้เนี่ย สี่ด่านมันต้องผ่าน หนึ่งนั้นคือตัวเอง ถ้าไม่ผ่านตัวเองมันจะเข้าสวรรค์ไม่ได้พี่น้องครับ ทีนี้ปัจจุบันนี้แม้แต่การเมืองเขาแสดงบัญชีทรัพย์สินก่อน จะมาเล่นการเมืองนี่ เงินที่คุณมีอยู่ก่อนเล่นการเมืองมีเท่าไหร่ หลังจากการเล่นการเมืองแล้วมีเท่าไหร่ เพื่อไม่ให้ว่ามาหาประโยชน์ ทีนี้ถ้าใครที่ว่าซุก ไม่ได้ไปแจ้ง พอจับได้ว่านัวเติ้นมีงัวอยู่ห้าตัวอยู่ในนา <laughs> เติ้นไม่ได้แจ้งที่ดิน เติ้นไม่ได้แจ้งรถอันพาสองคัน เติ้นไม่ได้แจ้ง เขาเอาเรื่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกาเฟรแต่เขาไม่ยอมครับ ไม่ใช่กาเฟรไม่ใช่ ไม่ครับ กาเฟรก็คืออามานะห์มีสูงครับ ไอ้นู่นคือเรื่องว่ากาเฟร เรื่องมุสลิมนั่นคือเรื่องศาสนา แต่ในดุนยาในสังคมเนี่ย ความเป็นซื่อสัตย์เนี่ย ทุกศาสนาเขามีพี่น้องครับ แล้วเขาตรวจเข้มด้วยพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ ทีนี้เราวันนี้พี่น้องครับ ไหนจะคอลเซ็นเตอร์ ลูกหลานเราถูกหลอก คนที่หลอกก็เจ็บปวด คนที่ถูกหลอกก็เจ็บปวด เพราะอะไร อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะตามล่าคนหลอก ไม่ใช่ว่าหลอกแล้วเอาเบี้ยเข้ามาได้จะอยู่อย่างมีความสุขนะครับ เพราะเขาจะมีระบบติดตามอยู่ ตอนนี้มั่วทั้งดุนยาเลย นี่ตอนนี้ผุดมาใหม่แล้ว สแกมเมอร์ ไอ้นี่รุงรังกึ่งกลางหมดพี่น้องที่รัก อันนี้ไง